คุณอาซึชิชาวญี่ปุ่นครับ เขาก็เตือนชาวญี่ปุ่นด้วยการบอกว่าเวลาที่มาเที่ยวที่ประเทศไทยนะ โปรดระมัดระวังส่วนต่างๆของร่างกายคุณให้ดีๆ โดยเฉพาะในประเทศไทย เพราะปกติเวลาที่คุณเดินทางไปทั่วโลกเนี่ยก็จะพบว่าแต่ละประเทศก็จะมีข้อห้ามเป็นของตัวเองอยู่ ถ้าหากว่าเราไม่ศึกษาไม่ระวังมันก็อาจจะก่อให้เกิดความขุ่นเคืองของเจ้าของประเทศนั้นๆโดยไม่รู้ตัว และครั้งนี้เราจะพูดถึงประเทศไทยประเทศเมืองแห่งรอยยิ้ม รองเท้านันยางรองเท้าไทยแท้ใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต เวลาคุณอยู่ในประเทศไทยนะ คุณต้องระมัดระวังตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย แล้วก็ระวังอย่าพูดคำหยาบคายด้วย ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศพุทธเช่นเดียวกับคนญี่ปุ่น ดังนั้นก็จะมีประเพณีที่คล้ายคลึงกันในหลายประการ ในทางกลับกันนะ ก็มีบางสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าจะเป็นข้อห้ามได้เกี่ยวกับข้อต่างๆที่เกี่ยวกับร่างกาย ทีนี้เขาก็พูดถึงเท้าครับ เขาบอกว่ามันไม่สะอาด หมายความว่ามันสกปรกนะ ในประเทศไทยอ่ะฝ่าเท้าถือเป็นสิ่งที่ไม่สะอาด ดังนั้นเมื่อคุณไปชมวัด หรือไปสถานที่สำคัญระวังอย่าให้ฝ่าเท้าชี้ไปทางพระพุทธรูปหรือพระสงฆ์ ถ้าหากคุณเผลอนั่งเหยียดขาออกไปด้านหน้า คุณอาจรู้สึกเหมือนกับว่าทุกคนมองว่าคุณกำลังเหยียบพระพุทธรูปอยู่ และนี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำเลยในประเทศไทยแม้แต่พระสงฆ์หรือผู้อาวุโสก็ตาม นอกจากนี้แม้แต่เพื่อนรุ่นเดียวกันก็อาจจะถือว่าสิ่งนี้ไม่เหมาะสม เรื่องต่อมาก็คืออย่าก้าวข้ามขาผู้อื่น ก็เพราะว่าเท้าของคุณนะมันไม่สะอาด คุณจึงไม่ควรที่จะเดินก้าวข้ามขาของคนอื่นหรือก้าวข้ามลำตัว การก้าวข้ามแบบนี้ถือเป็นเรื่องที่ไม่ดี ดังนั้นถ้าคุณอยู่บนรถไฟที่แน่นขนาดน่ะ คุณควรขอให้บุคคลนั้นช่วยขยับขาให้แทนที่คุณจะข้ามไปเอง เออ อันนี้ก็ดีนะ เขาก็ช่างคิดดีเหมือนกัน เรื่องต่อมาก็คืออย่าแตะหัว เพราะว่าหัวนั้นน่ะต่างจากเท้าตรงที่ว่าเป็นส่วนที่น่าจะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของคนไทย เพราะเป็นสถานที่เหมือนจะมีวิญญาณสิงสถิตอยู่ ดังนั้นการสัมผัสศีรษะผู้อื่นจึงถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตาม เขาสามารถให้พ่อแม่ของเขาแตะได้เท่านั้น เพราะมีการกล่าวกันว่าการแสดงความรักต่อลูกน้อยและการลูบหัวนั่นน่ะเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ แต่พวกเราไม่ใช่ลูกหรือพ่อแม่ของพวกเขาดังนั้นจึงอย่าทำ ทีนี้เขาก็พูดเรื่องการนับถือศาสนาพุทธของคนไทยครับ เขาบอกว่าอย่างที่ฉันได้บอกไปตอนต้นแล้วว่าประเทศไทยน่ะเป็นประเทศที่มีผู้คนนับถือศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่ ในตอนเช้าคุณมักจะเห็นพระภิกษุห่มผ้าเหลืองออกมาบิณฑบาตบนท้องถนนบ่อยครั้ง พวกเขาถือชามหมายถึงบาตรนะนะ และรับถวายอาหารกับของสิ่งอย่างอื่น อย่างไรก็ตามเหตุผลที่เราไม่เห็นการทำแบบนี้ในญี่ปุ่นนั่นเพราะว่าประเทศของเราเป็นพุทธศาสนามหายาน ส่วนประเทศไทยน่ะเป็นศาสนาพุทธนิกายเถรวาท ดังนั้นประเพณีวัฒนธรรมจึงแตกต่างกัน อ่า อันนี้ก็เป็นความเข้าใจของเขานะ ทีนี้ก็เป็นเรื่องของการหลีกเลี่ยงการเปิดเผยผิวของคุณ ก็หมายถึงการแต่งตัวนั่นแหละครับ การโชว์เนื้อหนังเขาบอกว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศที่นับถือศาสนาพุทธหรืออิสลาม โปรดระมัดระวังเรื่องผิวของคุณที่ต้องเปิดเผย เวลาที่ไปชมวัด หรือสถานที่ทางศาสนาอื่นๆในประเทศไทย ไม่ควรที่จะสวมเสื้อแขนกุด เสื้อกล้าม กางเกงขาสั้น กางเกงยีนส์ขาดขาด มันไม่โอเคสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามที่ใส่ไป บางวัดอาจจะมีบริการให้ยืมผ้าหรือเสื้ออื่นๆ แต่ว่าบางวัดอาจจะมีระบบเครื่องปรับอากาศที่เปิดค่อนข้างแรงเกินไปดังนั้น คุณควรสวมเสื้อแจ็คเก็ตหรือพกบางอย่างติดกระเป๋าเอาไว้ เรื่องต่อมาก็คืออย่าจีบพระสงฆ์อ่ะงงไหม เขาบอกว่าไม่ควรที่จะไปจีบพระสงฆ์หมายถึงพูดคุยทำความสนิทคุ้นเคยกันเกินไปสำหรับผู้หญิงชาวญี่ปุ่น และอย่าไปจีบกันเองในวัดหรือสถานที่อื่นๆ แม้แต่ในญี่ปุ่นเองเราก็ไม่ควรที่จะทำแบบนั้น ถ้าถูกใจกันชอบกันขึ้นมาควรที่จะไปจีบกันที่อื่น หรือถ้าหากว่าเราไปเจอพระภิกษุสงฆ์นอกวัดในประเทศไทย เราก็ควรจะปฏิบัติอย่างเดิมเหมือนตอนที่อยู่ในวัด แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องการยืนเคารพธงชาติเช้ากับเย็นนะ แล้วก็การยืนเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีในโรงหนัง การยืนเคารพธงชาติเช้าและเย็นเนี่ยเขาถือว่าพอเข้าใจได้ เพราะว่าในยุคสมัยก่อนคนไทยก็จะมีการรบเพื่อแผ่นดิน พอมาในยุคสมัยนี้ไม่ได้มีการรบเพื่อแผ่นดิน นี่ก็อาจจะเป็นสิ่งเล็กน้อยที่พวกเขาสามารถทำเพื่อแผ่นดินได้ในขณะที่ไม่มีสงคราม เป็นการรำลึกถึงบรรพบุรุษที่ช่วยกันสร้างชาติขึ้นมา แต่สิ่งที่เขาไม่เข้าใจก็คือการยืนในโรงหนังเพื่อที่จะฟังเพลงสรรเสริญพระบารมีในโรงหนัง ก็ประมาณว่าไม่เข้าใจว่ามีความเกี่ยวข้องกันยังไงครับ ประมาณนี้ แต่ว่าเขาชอบนะในการยืนเคารพธงชาติเช้ากับเย็นน่ะ ทีนี้ก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะเข้าไปที่กรุงเทพนะ เขาก็ได้รับรู้ความคิดเห็นของคนชนบทในประเทศไทยมาก่อน ที่ชอบบอกว่า กรุงเทพเป็นเมืองหลวงผู้คนในนั้นน่ะเย็นชา ก็เหมือนกับคนต่างจังหวัดบอกว่าคนบางกอกใจร้ายอะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้เขาก็เดินทางมาที่ประเทศไทยนะ เขาก็มาที่กรุงเทพ เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะในขณะที่กำลังจะแบกกระเป๋าเดินทางลงบันไดที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส อยู่ดีๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินผ่านมาก็เสนอตัวนะว่าอยากจะช่วยยกกระเป๋าเดินทางให้ ทีนี้เขาก็ขอบคุณผู้ชายคนนั้น ผู้ชายคนนั้นก็ยิ้มให้ด้วยรอยยิ้มที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสาเลย ทำให้เขานี่หัวใจละลายเลย เขาก็ทั้งตกใจทั้งใจละลายเนี่ยนะ เขาบอกว่ามันเป็นเวลานานมากแล้วนะ ที่ไม่ได้เห็นรอยยิ้มที่ดูบริสุทธิ์ขนาดนี้จากคนแปลกหน้ามาก่อน แล้วที่ยิ่งไปกว่านั้นนะ บุคคลที่ยิ้มให้น่ะ เราไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย แต่เขาน่ะช่วยเรา เขาช่วยเราแล้วเขาก็ยังยิ้มให้เราอีก ตอนนั้นฉันถึงกับคิดในใจว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่ได้ทำอะไรให้คุณเลย คุณต่างหากที่ช่วยฉันและคุณยังมอบรอยยิ้มให้ฉันอีก อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกว่า นี่ขนาดว่าคนไทยในต่างจังหวัดบอกว่าคนกรุงเทพเป็นคนเย็นชานะ ยังใจดีขนาดนี้ แล้วคนต่างจังหวัดเนี่ยจะใจดีจะอบอุ่นขนาดไหน แต่เขาก็บอกนะว่าเขาน่ะเคยโดยสารแท็กซี่มาหลายครั้งเลยในอดีตตอนที่มาที่ประเทศไทย มันก็ทำให้มีความทรงจำที่เลวร้ายหลายครั้งมากเกี่ยวกับแท็กซี่ แต่ก็ยังไม่เคยเจอปัญหาประมาณว่าโดนหลอกหรือว่าอ้อมไปไกล สิ่งที่เจอบ่อยๆก็คือคนขับแท็กซี่มักจะจริงจังกับงานหรือเปล่านะก็คือโมโหร้ายประมาณนั้นครับที่เขาได้เจอ แล้วเขาก็บอกต่อนะสำหรับชาวญี่ปุ่นหลายๆคน มันจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเลย ถ้าหากคุณไปเยี่ยมชมเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวทั่วๆไปตามแคตตาล็อก คุณอาจจะพบเห็นคนในพื้นที่นั้นนะพยายามที่จะดึงเงินจากคุณ แต่ฉันว่าคนที่อยู่กรุงเทพโดยทั่วไปส่วนใหญ่น่ะเป็นคนจิตใจดี รอยยิ้มของคนไทยดูเป็นมิตรอยู่เสมอ โดยที่พวกเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องกำไรหรือขาดทุน เขาแค่อยากยิ้มให้ สาเหตุที่รอยยิ้มคนไทยทำให้ฉันใจละลายนั่นเป็นเพราะว่าตอนนั้นฉันกำลังอาศัยอยู่ในเยอรมนีในขณะนั้น โดยทั่วไปแล้วเนี่ยคนเยอรมนีจะไม่ยิ้มให้คนแปลกหน้า นอกจากนี้แล้ววัฒนธรรมในเยอรมันก็คือการยิ้มเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอสำหรับการทักทาย สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนเยอรมันก็คือคำพูด ไม่ว่าคุณจะแสดงสีหน้าแบบไหนก็ตามคุณต้องพูด แต่ในประเทศไทยมีหลายครั้งเลยที่ฉันรู้สึกว่าเราสามารถสื่อสารกันได้เพียงแค่รอยยิ้ม แม้จะไม่ต้องใช้คำพูดก็ตาม ฉันรู้สึกว่านี่เป็นวิธีการสื่อสารที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวเอเชีย และฉันรู้สึกว่ามันน่าประทับใจมาก และทีนี้เขาก็พูดถึงวัฒนธรรมการยิ้มในญี่ปุ่นเขาบอกว่า เอาจริงๆนะ ประเทศไทยอาจจะยังไม่แพร่หลายเรื่องการยิ้มเท่ากับในประเทศญี่ปุ่น แต่ว่าในประเทศญี่ปุ่นน่ะ เขาจะยิ้มเฉพาะเวลาที่มีเรื่องของผลกำไรเข้ามาเกี่ยวข้อง กับลูกค้านี่ยิ้มเสมอไม่ว่าจะอยากยิ้มหรือไม่อยากก็แล้วแต่ หรือไม่ก็กับการคุยกับคนแปลกหน้า ยิ้มแล้วก็คิดอะไรบางอย่างในใจ ทุกรอยยิ้มมีสิ่งที่แอบแฝงอยู่ในนั้น มันแตกต่างจากรอยยิ้มของคนไทยที่ดูเป็นรอยยิ้มที่บริสุทธิ์ไร้การคำนวณกำไรขาดทุน คนไทยไม่เคยกดดันที่จะต้องยิ้ม คนไทยอยากยิ้มก็ยิ้มเลย เพราะว่าพวกเขามีความจริงใจและพูดตรง และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้ฉันได้เดินมาเที่ยวในประเทศไทยเป็นครั้งที่สาม อ่าและนี่ก็คือเรื่องของชาวญี่ปุ่นผู้หวั่นไหวกับรอยยิ้มของคนไทยครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ